มา ใครเกิดวันอะไรพิมพ์วันเกิดตัวเองไว้เลยเพราะถึงเวลาแล้วที่งวดนี้เราจะต้องรับรู้นะ ทั้งดวงโชคลาภ ที่จะเกิดขึ้น ในแต่ละวันเกิดและ หลายๆคนบอกรอมานานเลย บางคนบอกมาทวงหลังไมค์นะ ขอเลขประจำ7วันเกิดด้วย วันนี้จัดให้แน่นอน วันนี้จัดให้แน่นอนว่า ใครเกิดวันอะไรพิมพ์วันเกิดตัวเองขึ้นมานะ ใครเกิดวันอะไรพิมพ์วันเกิดตัวเองขึ้นมานะ อาจารย์จะบอกให้ทีละ วันเกิด ทั้งเรื่องของดวงชะตา และทั้งเรื่องของเลขมงคลด้วยดีไหม อ้าวพฤหัสบดีมาละเดี๋ยววันไหนมาแล้วอีก เรารอให้ครบ7วันดีไหม หรือเราจะเริ่มเลยจะรอหรือเริ่ม ตอนนี้เพิ่งมาวันเดียว พฤหัสบดีมาแล้ววันไหนมาอีก วันไหนมาอีก พฤหัสบดีมาแล้ว วันอื่นมายังเรารอครบ7วัน หรือเราจะเริ่มเลย <laughs> ย้ำอีกทีนึงนะ อาจารย์จะบอกว่า ให้เราจดให้ครบทั้ง7วันเกิด แล้วเราอย่าลืม ว่าคนที่รู้เลขเหมือนกันเนี่ย จะมีโชคลาภต่างกันเพราะว่า คนที่จดครบ อาจจะไม่ได้โชคจากวันเกิดอื่นซึ่งเป็นวันเกิดของเพื่อนพี่น้องคนรักเราก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดของตัวเราอย่างเดียวนะ เดี๋ยวนะหลายๆคนเลยเนี่ย ก็รอลุ้นบอกว่า อ้าวแล้วโชคลาภที่อาจารย์จะมีให้อ่ะแน่นอนแน่นอนอาจารย์รอไว้อยู่แล้ว ทองคำนะ เอาเป็นว่า แท่งเนี้ยอาจารย์ขอมอบให้ด้วยแล้วกันมอบให้1คนได้ไหมงวดนี้เอาวันจันทร์มาแล้วพฤหัสมาแล้วพุธมาแล้ว งวดนี้ที่แน่ๆนะใครจะถูกเลขไหนไม่รู้อ่ะแต่อาจารย์ขอมอบทองคำ1ชิ้นทองคำเนี่ยเป็นโลหะมูลค่าสูง ยิ่งนับวันนี่ก็ยิ่งราคาสูงเนาะพวกเราทองคำนี่สมัยพวกเราเป็นเด็กอ่ะทองคำบาทละเท่าไหร่ เดี๋ยวคุยกัน เพื่อรอให้เพื่อนมาครบวันนี้จันทร์พุธพฤหัส มาแล้วยังขาดอีก4วันนะ ตอนพวกเราเป็นเด็กๆอ่ะพวกเราช่วยพิมพ์บอกอาจารย์ได้ไหมทองคำบาทละเท่าไหร่ แล้วตอนนี้บาทละเท่าไหร่ ใช่ไหม ตอนนี้ถ้าใครไปซื้อทองคำรวมค่ากำเนิดนี่ไม่มีต่ำกว่า 31,000 บาทขึ้นไปนะณ เดือน นะแล้วช่วงกลางๆปี 2565 เนี่ย โอ้โหมีคนบอกว่า สมัยเด็กทองคำบาทละ 2,500 ตอนนี้บาทละ 30,000 กว่าบาทนะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ขอมอบ1คนได้ไหม ทองคำแท้ๆนะซื้อได้ขายได้หรือเก็บแทนเงินได้วันหน้าเราทองคำเนี่ยไปจ่ายแทนเงินเนี่ย เยอะแยะเลย ในบรรดาคนที่รู้เลขแล้วเนี่ย จะมีบางส่วนที่อยากจะจุดเทียนเสริมสิริมงคลในวันหวยออก แล้วส่งชื่อสกุลมาจุดเทียน อาจารย์จะจุดให้บ่าย 2ตรงของวันหวยออกก็คือ ถ้าเป็นเทียนชุดมาตรฐานชุดเล็กเทียนท้าวเวสสุวรรณพลิกชีวิต199อันนี้บูชาครู199 บาท ส่งชื่อสกุลมาอาจารย์จุดให้บ่าย 2นะ แต่ถ้าใครบอกขอเป็นแบบรางวัลใหญ่ๆเลยเนี่ยเหมือนพระราหูที่อยู่ข้างหลังเทียนพระราหูโคตรเศรษฐี699แบบนี้เทียนใหญ่ขึ้นมา699แต่ถ้าใครบอก ของรางวัลใหญ่สุดๆไปเลย นะเพราะจุดต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเทียนท้าวเวสสุวรรณ999ก็ได้นะทุกคนจะได้เอาชื่อสกุลน่ะมาจับทองคำแท่งนี้ อาจารย์จะจุดเทียนก่อน ประมาณบ่าย 2เนาะ แล้วก็จะ หลังจากนั้นไม่นานก็จะมาจับสลากบอกพวกเราคือใครถูกเลขอะไรยังไงไม่รู้แต่ต้องมีหนึ่งคนที่จุดเทียนน่ะ ได้ ทองคำด้วยแล้วก็ไปรวมกับผู้ที่บูชาวัตถุมงคลใดๆก็แล้วแต่ ตั้งแต่นี้ไปนะก็จะเอาชื่อมา ร่วมจับสลากด้วยจับสลากครั้งต่อไปหลังจุดเทียนบ่าย 2ตรงวันหวยออกนะมา ตอนนี้มาครบกันแล้วใช่ไหมถ้าครบอาจารย์ขอเริ่มบอก เลขแล้วก็โชคลาภของแต่ละวันเกิดเลยนะ เริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์เตรียมตัวนะวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ ถูกโฉลกกับการเล่นเลขเดิมเล่นเลขเก่าที่เคยเล่น วันอาทิตย์เนี่ยนะ เวลาเล่นน่ะให้เล่นเลขเก่าเล่นเลขเดิมถ้าอาจารย์จะบอกเลขของวันอาทิตย์เสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันไปตรงกับเลขที่เราตามไว้นะมีโอกาสหยิบมาเล่นได้ และคนที่เกิดในวันอาทิตย์ไม่ต้องเล่นกระจัดกระจายหลายเลข คือสมมติว่าเราชอบ 1-2 เลขใช่ไหมให้เรามุ่งเน้น หรือ ทำลักษณะที่ว่า เป็นเลข ที่เรา จัดไม่เกิน2ชุด โดยเฉพาะยิ่งถ้าเลขที่อาจารย์บอกไปตรงกับเลข ที่เราเคยเล่นด้วยเนี่ย ก็ยิ่งมีโอกาสสูง อ้าวเลขมงคลวันอาทิตย์งวดนี้นะเตรียมจดให้ดีนะวันอาทิตย์7 6 3 8วันอาทิตย์7 6 3 8จดไว้ให้ ดี ครบถ้วนหรือยังครบถ้วนหรือยัง ต่อมา วันจันทร์ ใครเกิดวันจันทร์ มีไหมวันจันทร์เมื่อกี้เห็นคนหนึ่ง คนเกิดวันจันทร์งวดนี้ พยายามเล่นเลขที่ เป็นเลขตัวเดียวเป็นหลักแล้วก็เอาเลขตัวเดียวนั้นน่ะ กระจาย ไปเล่นเลขอื่นแต่ว่าให้ผูกโซ่กันเลขตัวเดียวคนบอกไม่ต้องซับซ้อนมากได้ไหมอาจารย์เลขตัวเดียวเอาเลขวิ่งเลยได้ไหมถ้างั้นเลือกเลขวิ่งจากที่ อาจารย์ให้ดังต่อไปนี้ คนเกิดวันจันทร์เลข3 4 7 9วันจันทร์นะ3 4 7 9จดทันหรือเปล่า ขอให้จดให้ทันนะถ้าใครจดไม่ทันเนี่ย กดไปที่ข้อความส่วนตัวนะแล้วก็บอกว่า ขอสรุปเลขขอสรุปเลขเดี๋ยวอาจารย์จะให้ผู้ช่วยอาจารย์ส่งสรุปเลขให้ ต่อมาวันอังคารมา วันอังคารอยู่ไหมเอ่ย วันอังคารนี่ นารีอุปถัมภ์ คือคนที่เป็น ญาติผู้หญิงเพื่อนพี่น้องคนรักหรือแม้แต่คนที่ขายโชคขายเลขให้เราอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงเป็นเพศหญิงนะท่านว่าจะให้โชคให้ลาภให้คุณดีเหลือเกินหลายๆคนเลยอ่ะใครเกิดวันอังคารนะอาจารย์แนะนำนะ สมมติงวดนี้นะอยากจะอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 1หาเทพที่เป็นผู้หญิง 2นะ2นะ บางคนบอกไม่ได้เทพอาจารย์ ไปเจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นลักษณะเป็นเจ้าแม่ เป็นลักษณะของแม่ย่าแม่ยายอย่างนี้ก็ได้นะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภคนเกิดวันอังคารดีเหลือเกินคนเกิดวันอังคารงวดนี้เนี่ยมันดูเหมือนมันต้องได้โชคลาภอยู่แล้ว ได้มากได้น้อยก็ต้องมีเดี๋ยววันพุธรอสักครู่อาจารย์เห็นวันพุธแล้ว ได้มากได้น้อยก็ต้องได้นะคนนี้ ดังนั้นคนที่เกิดในวันอังคาร จดเลขให้ดีอังคารได้แก่2150อีกครั้งนะ อังคาร2150โอเคนะ แล้วย้ำอีกทีหนึ่ง ในบรรดาคนที่รู้เลขอ่ะ คนที่จดครบทุกวันเนี่ยก็จะมีภาษีดีกว่าเพราะย้ำอีกทีหนึ่งว่าเลขอาจจะไม่ได้ออกวันเกิดเรา แต่ไปออกวันเกิดของเพื่อนพี่น้องคนรักเราก็ได้นี่ไม่แน่นี่ถูกปะล่ะ คืออังคารเนี่ย มันได้โชคลาภอยู่แล้วอ่ะ ทีนี้คนที่ได้โชคลาภแบบ ตรงแบบเฮงแบบปังเนี่ย ก็คือคนที่ส่งลักษณะของชื่อสกุล เข้ามาจุดเทียน เทียนที่อาจารย์แนะนำนะก็จะเป็นลักษณะของ เทียนท้าวเวสสุวรรณ พลิกชีวิตชุด 3 เล่มแบบนี้ ก็จะค่อนข้างที่จะ ได้พลัง ได้โชคลาภที่แบบ เน้นๆได้ดั่งใจ นะอันนี้ชุดนี้199วิธีการคือพิมพ์199เอาไว้ ไปทักที่ข้อความส่วนตัวของผู้ช่วยอาจารย์ แล้วก็บอกว่างวดนี้1 กรกฎาคมขอจุดเทียน เวสสุวรรณ199 3 เล่มนะ1คนจะได้จุด3เล่ม แรงขึ้นมา บอกขอเฮงขอปังแบบ เข้าให้จุดเทียนพระราหูโคตรเศรษฐี699แบบนี้อันนี้คือเน้นรางวัลที่ใหญ่ขึ้นมา พอพระราหูนี่ให้โชคให้ลาภเราอาจารย์ขอพรทุกวันนะส่วนใครบอกอาจารย์จุดเทียนต่อหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณน่ะ ท่านชอบประทานเงินก้อนใหญ่ใช่ไหม ขอจุดเทียนเวสสุวรรณโคตรเศรษฐี999แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็พิมพ์999เอาไว้ อ้าว วันจันทร์ผ่านไปแล้วต่อไป นะวันพุธ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะ งวดนี้ ดูเหมือนกับว่า จะมีคนมาบอกเลข หรือจะเข้าฝัน คนเกิดพุธงวดนี้นี่ ได้โชคได้ลาภได้เลข จากการที่เจอคนมาบอก บางทีมันเยอะแยะเต็มหมดเลย บางทีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยบางทีพวกเราเคยมีความรู้สึกไหมว่าโอ้ การมีคนมาบอกเลขก็ดีนะ แต่ว่ามันมากเกินไป <laughs> พวกเราเคยเป็นว่าเลยไม่รู้ว่าจะจับตัวไหนใช่ไหมดังนั้น อาจารย์ขอสรุปวันพุธมานะ ให้4ตัวดังนี้ วันพุธเลขที่ถูกโฉลกนะ ได้แก่ เลข3 2 6 9ย้ำอีกทีนึงนะวันพุธ3 2 6 9จดให้เรียบร้อยนะ ใครที่จุดเทียนใครที่บูชาวัตถุมงคลตั้งแต่วันนี้จนถึง วันที่1กรกฎาคม ตอน เที่ยงกันแล้วกันอาจารย์จะเอาชื่อทุกคนมา จับสลากนะมอบทองคำแท่งให้1แท่งนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้ไปทองคำแท้ๆเลยนะเอาไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้มีมูลค่าแน่นอนแล้วมูลค่าเพิ่มทุกวันใครได้ทองคำอาจารย์ไปนะจะไปขายเลยเก็บไว้ให้มูลค่าเพิ่มหนึ่งก็ได้ ใครส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนใครบูชาวัตถุมงคลนะในรอบนี้1กรกฎาคมอาจารย์จะเอามาจับรางวัลนะ จับประมาณหลังบ่ายสองนะ ได้เฮงได้ปังกันแน่นอนอ่ะ บูชาวัตถุมงคลก็ได้วัตถุมงคลแน่นอนจุดเทียนก็ได้เสริมโชคลาภแน่นอนแต่อาจารย์ ขอตัวแทนหนึ่งคนมารับมอบทองคำไปเลยหนึ่งคน ต่อมาวันพฤหัสบดี พฤหัสบดี คนเกิดพฤหัสบดี ให้ระมัดระวัง ว่าเลขที่เราได้มา โชคลาภในวันนี้ พอได้เลขเลขหนึ่งเราต้องเอามากลับ เลข ไม่เล่นแบบตรงไปตรงมา เช่น เราได้เลข6ก็ไปเล่นเลข9หมายถึงว่าเล่นคู่กันก็ได้กลับไปกลับมาไงนะ เราเล่นได้เลข3ก็เล่นเลข8แบบนี้นะถึงจะถูกโชคกับคนที่เกิดพฤหัสบดี โอเคนะ แล้วเลขของพฤหัสบดีคือเลขอะไรตั้งใจนะ พฤหัสบดี4 3 7 0พฤหัสบดี4 3 7 0ย้ำอีกทีหนึ่งใครที่เพิ่งมาไม่ทันหรือ จดไม่ทันเนี่ยให้ทักที่ข้อความส่วนตัวบอกขอสรุปเลข7วันเกิดอาจารย์จะได้ ให้ผู้ช่วยอาจารย์ส่งเป็นสรุปเลข7วันเกิดให้เลยย้ำอีกทีหนึ่งว่าเวลารู้เลข ควรจะรู้ให้ครบทั้ง7วันเกิด อย่าไปจดแค่วันเกิดเรา เพราะอะไรเพราะเลขมันอาจจะไปออกวันไหนก็ได้ คนที่มีโชคมีลาภหรือตาดีตาถึงเนี่ยก็จะจับเลขถูกไง อ้าวต่อมาวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์ ท่านว่าเจ้าที่เจ้าทางให้คุณในงวดนี้ คนที่เกิดในวันศุกร์ อาจจะเลขที่บ้านออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ถ้าคนเกิดวันศุกร์เนี่ย เล่นเลขบ้านเลขนี้ ตามมาหลายงวดแล้วเงี้ย ก็อาจจะเกิด ออกได้นะ อาจจะออกได้นะดังนั้นใครที่เกิดในวันศุกร์นะ ลองดูนะถ้าเลขบ้านนะตรงกับเลข5418 5418อาจจะเป็นเลขที่ใช่ เอางี้ไหมพวกเราอ่ะ ถ้าเกิดพวกเราเกิดวันศุกร์ใช่ไหม ช่วยเพื่อนหน่อย พิมพ์บ้านเลขที่หรือเลขห้องของตัวเองอ่ะ ขึ้นมาให้เพื่อนหน่อยอาจจะเป็นเลขนำโชคเพื่อนในงวดนี้ก็ได้นะ เพราะดวงของการวันศุกร์มันดีไงนะ เลขบ้านอาจจะเป็นเลขที่ใช่ และย้ำอีกทีหนึ่งไม่ว่าใครจะเกิดวันไหนก็แล้วแต่ ส่งชื่อสกุลมาเพื่อเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงนะในวันหวยออกเนี่ย เวลาบ่าย 2ตรงอาจารย์จะเอาชื่อสกุลที่พวกเราส่งมาจุดเทียนเนี่ย จุดต่อหน้าท้าวเวสสุวรรณแล้วอาจารย์เนี่ย จะขานชื่อเราต่อหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยดังนั้นใครที่ อยากจะเสริมโชคเสริมลาภเต็มที่เลย ส่งมานะถ้าชุดนี้เรียกว่าชุดเวสสุวรรณพลิกชีวิต199 บาท พอโอนบูชาครูก็ส่งชื่อสกุลมาด้วย อยากแรงขึ้นไปก็เป็นเทียนราหูโคตรเศรษฐี699 บาท แรงสุดๆก็เทียนเวสสุวรรณโคตรเศรษฐี999 บาท ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกแบบไหนแต่ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็แล้วแต่นะ อาจารย์เจ้าชื่อสกุลมาจับแจกทองคำสักหนึ่งแท่ง หลังจากจุดเทียนบ่าย 2ตรงวันหวยออก จากชื่อสกุลของผู้ที่ส่งมาจุด เทียนนี้ ต่อมา วันเสาร์ ใครเกิดวันเสาร์ มีโอกาสเล่นเลขที่ เป็นเลขเรียงสวยถ้าเราเห็นเลขที่ไหนเรียงสวยเนี่ย เป็นโฉลกของเราที่เราจะเล่นได้นะ เราเคยเห็นเลขบางอย่างที่แบบ ไม่น่าออกนี่นะมีคนพิมพ์มาบอกน่าจะเป็นวันศุกร์นะเลขที่บ้าน46เขาจะจดไว้นะ อาจจะเป็นเลขที่ใช่ก็ได้ขอบคุณที่ให้โชคลาภเพื่อนอ่ะมาต่อวันเสาร์ วันเสาร์เนี่ยนะเล่นเลขที่มันเห็นแล้วเรียงสวยๆบางทีอ่ะพอเราเห็นเลขเรียงสวยโอ้โห5995 1221อะไรพวกนี้ที่มันเรียงกันสวยๆแล้วเราไม่กล้าเล่นแต่ปรากฏวันเสาร์อะจับไปเล่นนะบวกลบคูณหารนิดนึงอ่ะให้โชคให้ลาภดีเพราะว่าดวงคนเกิดวันเสาร์เล่นเลขเรียงๆแล้วมันสวยดี ส่วนเลขที่อาจารย์ให้ได้แก่เลข6 5 2 9 6 5 2 9ย้ำอีกทีนะใครนะ ที่มาไม่ทันให้กดไปที่ข้อความส่วนตัว นะแล้วก็บอกว่าขอเลขมงคล นะ7วันเกิด ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ส่วนใครที่อยากจะส่งชื่อสกุลนะมาทำการอธิษฐานจิตให้อาจารย์ขานชื่อต่อหน้าองค์เทพ ในวันหวยออก ก็ แจ้งได้ว่า เราชื่อนี้ชื่อนี้ ขอให้อาจารย์จุดลงไปในเทียนนะ ถ้าเป็นเทียนชุดนี้เวสสุวรรณพลิกชีวิตเนี่ยจะประกอบด้วยเทียน3เล่ม3สีสังเกตดูนะประกอบด้วย เวสสุวรรณบันดาลทรัพย์คือให้โชคให้ลาภทุกทาง เวสสุวรรณบันดาลโชคให้โชคลาภเงินทองจากการเสี่ยงโชค และเวสสุวรรณบันดาลวาสนาทำให้ได้วาสนาที่จะครอบครองสิ่งนั้น ส่วนใครบอกอาจารย์เวลาที่เล่นแล้วอยากให้เลขเข้าแบบ เน้นๆนะ เงินก้อนใหญ่ ก็ให้บอกว่า ขอจุดเทียนที่ใหญ่ขึ้นมาคือเทียนราหูโคตรเศรษฐี699ราหูโคตรเศรษฐีนี่เป็นการจำลองเอารูปของพระราหูซึ่งท่านจะให้โชคลาภคนแบบพลิกชีวิต ระดับที่ว่าเงินปลดหนี้ปลดสินแบบระดับนี้นะ แบบนี้ให้พิมพ์699แล้วก็ไปแจ้งแอดมินว่าขอจุดเทียนพระราหู699ส่วนใคร ที่มุ่งเน้นว่า งวดนี้ขอแรงสุดๆเลยนี่คือเทียนเวสสุวรรณโคตรเศรษฐี999เพราะว่าเราจุดเทียนต่อหน้าองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ จะขานชื่อเราต่อหน้าท่าน ท้าวเวสสุวรรณนี่ส่วนมากท่านจะให้เงินเป็นเงินก้อนใหญ่ ท่านเป็นเจ้าทรัพย์นั้นอยากจุดแบบไหนก็แจ้งแอดมินได้และอย่าลืม พบกันหลัง จุดบ่าย 2ตรงนะชื่อสกุลทุกคนที่บูชาวัตถุมงคลหรือจุดเทียนจะ ได้เป็น1ใน10ในการลุ้นนะทองคำแท่งนี้แล้วพบกันขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนสวัสดี